หนึ่ง การปล่อยตัวเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีเวลาท้องถิ่น หรือประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย สอง กลุ่มฮามาสปล่อยตัวประกันรอบนี้รวม สิบเจ็ด คน เป็นชาวอิสราเอล สิบสาม คน ชาวไทย สาม คน และอีกหนึ่งคนเป็นเด็กหญิงชาวอเมริกันวัย สี่ ขวบ สาม นักโทษชาวปาเลสไตน์ สามสิบเก้า คนเป็นผู้หญิงและเด็กได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำของอิสราเอล สี่ นายกรัฐมนตรีของไทยแจ้งว่าคนไทยทั้งสามคน ตรวจร่างกายเบื้องต้นทุกคนสุขภาพดีพูดคุยได้ปกติ ไม่มีใครต้องการการรักษาพยาบาลเร่งด่วน ห้า รายชื่อคนไทยที่ได้รับการปล่อยตัว สาม คนคือ หนึ่ง นายวิเชียรเข็มทอง สอง นายสุรินทร์เกสูงเนิน และ สาม นายพรสวรรค์ปิณกาโล หก เมื่อวานนี้กระทรวงการต่างประเทศแจ้งว่าทางการอิสราเอลได้ยืนยันจำนวนคนไทยที่ถูกควบคุมตัวเพิ่มขึ้นอีกสองราย ทำให้ภายหลังการปล่อยตัวคนไทยชุดที่สามแล้ว คาดยังมีคนไทยที่ถูกควบคุมตัวอีกจำนวน สิบห้า คน เจ็ด โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐยินดีกับการปล่อยตัวอาบิเกลเอดาน วัยสี่ขวบ เด็กหญิงสองสัญชาติสหรัฐอิสราเอล และอยากเห็นการหยุดยิงชั่วคราวดำเนินต่อไป ตราบใดที่นักโทษได้รับการปล่อยตัว แปด นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูของอิสราเอลกล่าวเมื่อวานนี้ว่าเขาได้บอกกับไบเดนทางโทรศัพท์ว่าเขายินดีที่จะขยายเวลาออกไปหากมีการปล่อยตัวประกันเพิ่มเติมอีก สิบ คนต่อวัน ตามที่ตกลงกันภายใต้ข้อตกลงเดิมที่กาตาร์เป็นคนกลางเจรจา เก้า ขณะที่กาตาร์หวังขยายผลพักรบเช่นกัน เร่งเจรจาสองฝ่ายและกลุ่มฮามาสจำเป็นต้องค้นหาตัวประกันเพื่อขยายเวลาการหยุดยิงดังกล่าว เพราะจุดประสงค์ประการหนึ่งของการหยุดยิงชั่วคราว คือพวกเขาจะมีเวลาค้นหาผู้สูญหายที่เหลือ นายกรัฐมนตรีกาตาร์เชื่อว่ามีผู้หญิงและเด็กอย่างน้อย สี่สิบ คน ถูกควบคุมตัวอยู่ในฉนวนกาซา แต่กลุ่มฮามาสไม่ได้ควบคุมตัวไว้